นิทานเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงใจ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาอันกว้างใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าพูน เขาเป็นเด็กฉลาดและขยัน แต่มีนิสัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้คนไม่ค่อยไว้ใจเขา นั่นคือ พูนมักพูดเกินจริง เพื่อให้ตนเองดูเก่งและน่าชื่นชม วันหนึ่ง ชาวบ้านได้รับเมล็ดพันธุ์พิเศษจากพ่อค้าเร่ พ่อค้ากล่าวว่า เมล็ดพันธุ์นี้หากปลูกด้วยความขยันและความซื่อสัตย์ มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่ให้ผลอุดมสมบูรณ์ ผู้ใหญ่บ้านจึงมอบเมล็ดพันธุ์ให้เด็กๆในหมู่บ้านคนละหนึ่งเมล็ด เพื่อให้เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบ พูนเองก็ได้รับเมล็ดนั้นด้วย เมื่อกลับถึงบ้าน พูนพูดกับแม่อย่างมั่นใจ แม่ดูเถอะ ผมจะปลูกให้โตเร็วที่สุดในหมู่บ้านเลย แม่ยิ้มอ่อนๆและเตือนว่า ลูกเอ๋ย ต้นไม้โตได้ด้วยความอดทน ไม่ใช่แค่คำพูดนะ พูนเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ แต่ไม่นานเขาก็เริ่มเบื่อ เขารดน้ำบ้าง ไม่รดบ้าง และไม่ได้ดูแลอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อเพื่อนๆในหมู่บ้านเริ่มเล่าเรื่องต้นไม้ของตนที่เริ่มแตกยอดอ่อน พูนกลับโอ้อวดว่า ของฉันโตสูงกว่าของพวกเธออีก เด็กคนหนึ่งถามอย่างสงสัย จริงเหรอพูน ขอไปดูได้ไหม พูนรีบเปลี่ยนเรื่อง เอาไว้ก่อนเถอะ มันยังไม่สวยพอให้ดูหรอก เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ต้นไม้ของเด็กคนอื่นเริ่มงอกงาม มีใบเขียวสด แต่ของพูนกลับยังเป็นเพียงดินแห้งๆ ที่ไร้วี่แววของต้นกล้า วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเรียกเด็กๆมารวมตัวกัน เพื่อดูผลลัพธ์ของการปลูกต้นไม้ เด็กแต่ละคนต่างพาต้นไม้ของตนมาอวดด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อถึงคราวของพูน เขายืนนิ่งด้วยหัวใจเต้นแรง ผู้ใหญ่บ้านถามอย่างอ่อนโยน พูน แล้วต้นไม้ของเจ้าล่ะ พูนก้มหน้าด้วยความละอาย ผมไม่ได้ดูแลมันดีพอครับ และผมยังพูดโกหกกับเพื่อนๆอีกด้วย ผู้ใหญ่บ้านยิ้มอย่างเมตตาและกล่าวว่า ต้นไม้ที่แท้จริงไม่ได้เติบโตจากดินเพียงอย่างเดียวนะ แต่มันเติบโตจากความซื่อสัตย์ ความอดทน และความรับผิดชอบ หากเจ้าเริ่มต้นใหม่ด้วยความจริงใจ เมล็ดพันธุ์ในใจของเจ้าจะเติบโตยิ่งกว่าต้นไม้ต้นใดๆ คำพูดนั้นทำให้พูนซาบซึ้ง เขากลับไปเริ่มปลูกใหม่ คราวนี้พูนรดน้ำทุกวัน ดูแลอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญ เขาเริ่มพูดความจริงกับทุกคน หลายเดือนผ่านไป ต้นไม้ของพูนเริ่มเติบโตแข็งแรง และให้ผลหวานฉ่ำ เพื่อนๆ เริ่มกลับมาเชื่อใจอีกครั้ง และพูนก็ได้เรียนรู้การเป็นคนดีไม่ได้อยู่ที่คำโอ้อวด แต่อยู่ที่การกระทำจริง ตั้งแต่นั้นมา พูนไม่เพียงปลูกต้นไม้ให้เติบโต แต่เพียงปลูกความซื่อสัตย์ในหัวใจของตนเองด้วย ข้อคิดจากเรื่อง ความจริงใจและความรับผิดชอบ คือเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้ชีวิตเติบโตอย่างงดงาม ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ